มาเบิ่งทางไปนาพี่น้อง ยามฝนตกฝนลงก็เจินเจิน ไปยากแสนลำบาก มาไฮ่มานาก็ได้ ผู้เพิ่นสิประสิทธิ์ประสาทมีถนนหนทางให้ใหม่แน่ก็คือบ่มีให้แน่เนาะ ผู้มีอำนาจวาสนานี่เนาะ เบิ่งถนนหนทางโลด บ่มาก็บ่ได้ ไฮ่นาสาโทก็ได้ ก็อยากมาเบิ่งเนาะ แต่มาก็มาลำบากลำบาก <laughs> มาลืดตืดตาด เบิ่งกันแล้ว เพื่อสิกลับบ้านได้ เพื่อสิมาบ้านได้ เพื่อสิมา โอ้ย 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 เพื่อสิมาไฮ่มานาได้ โอ้ย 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 ขึ้นลงมาพี้ บ่มีแน่บ่ ผู้เพิ่นร่ำรวย มาเฮ็ดถนนหนทางให้ใหม่นี่ มาไฮ่มานาคือแสนลำบากยากแค้นแท้ ผู้เพิ่นอยากเฮ็ด ผู้เพิ่นอยากได้ก็อยากได้ดีดอก แต่ผู้เพิ่นขวางโลกอยู่ก็ขวางจนพอแฮง โอ้ย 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 จั่งใดสิไปได้บัดนี้ไทเฮา ก็สิค่อยไปนี่ โจ้เฮ็ดจั่งใด เออ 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 ไปคึกกักคึกกักเอาตัวเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันเป็นจั่งซี้ล่ะเด้ เพราะมันไปดาวอังคาร ดาวอังคารก็สิไคกว่านี้อยู่ดอกวะ เฮ้ย ฮึด ไปละ ใกล้สิผ่านพ้นสมรภูมิแล้ว ฮึบ เฮ้ย สู้ ยังไงเราก็สู้ นี่ ยังได้อยู่ มาพี่ติ ฮะ ดีอกดีใจกับเพิ่นผู้มันมีทางถนนคอนกรีต ไปไฮ่ไปนา แต่เฮาก็ต้องยอมรับล่ะ มาจั่งใดล่ะนี่ ไทเฮาสิไปได้ โอ้ย โอ้ย แล้วก็ตัว เสียอกเสียใจสำหรับคนที่บ่ได้ถนนคอนกรีตนำเพิ่น <laughs> อดสาเอาละ ใกล้แล้ว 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 โชคชะตาวาสนา <laughs> เจออีกแล้ว ค่อย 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 ไปพี่เฮา เออ ไปละ ใกล้ละ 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 ใกล้แล้ว ไป ใกล้แล้วจ้ะ หลังจากนี้มาไคได้จักหน่อยดิ เนาะ อืด อืด ไป ผู้เพิ่นอยากได้ก็อยากได้อยู่ดอก ถนนหนทางนี่ก็ได้ แต่ผู้เพิ่นห่วงความเจริญนี่ก็เยอะ โอ้ย ล้มซ้ำ ไผสิบ่อยากให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเนาะ ถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบาย ไปไฮ่ไปนาก็ขี่สำบาย ไปไสไปมาไสก็ได้ อันนี้ติ เฮ้ย สมแต่จั่งซี้ล่ะ อ่ะ สำหรับพี่น้อง เท่านี้ละเด้อ <laughs> ได้เท่านี้แหละ เบิดละ จูงเอากัน